โอ้ มึงก็ยังจะเอามันอีกเนาะชิบหาย มันเกาะได้ไหมน่ะล้าวน่ะ โอ้ มึงก็ยังจะเอามันอีกเนาะชิบหาย มันเกาะได้ไหมน่ะล้าวน่ะ ตะลุ่ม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  โอ้โหสัตว์ เว้ยมุดอีกแล้ว ตะลุ่ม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  โอ้โหสัตว์ เว้ยมุดอีกแล้ว ครับ มันมุดมุดมุดอย่างเดียวเลยอะ ครับ มันมุดมุดมุดอย่างเดียวเลยอะ โอ้ยสัตว์เอ้ยกระยางอีกแล้ว หาย โอ้ยสัตว์เอ้ยกระยางอีกแล้ว หาย